ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาแล้วแม่คราวนี้ค่ะ
สับกันสับกันบ้าง <laughs> เดี๋ยวเขาเบื่อ ต้องเริ่มให้หมูเล่นคำดิเฮ้ยไม่ใช่
อืม อะไร
นี่เรื่องเล่าให้แฟนฟัง
อืม
เทปที่อะไรละต้องทวนเทปก่อน
ห้าวะ
เทปที่ห้า วันต่อวันเลยเนี่ย
อืม ว่างเนาะ
<laughs> คิดถึงคิดถึงไม่ไม่ไม่เพราะว่า จะได้ฟังก่อนว่าทำไมต้องต้องมีเทปที่ห้าเลยเพราะว่า
อืม
เทปที่สี่เมื่อวานมันเครียดไป <laughs> ต้องรีบทำเทปขำๆออกมาแก้ลำก่อน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องเล่าให้แฟนฟังแบบทุกคนจะเบื่อว่าแบบมีแต่เรื่องเครียด
เออ อื
ใช่ไหม
ม
มุกเล่นคำเลย
อะไร
คิดไม่ออก <laughs> คิดออกว่า
ไม่เอา อะไรอ่ะ
อะไรเดียว
เอ้าไม่ยังไม่ได้คิดเหรอ
เอองั้นงั้นเดี๋ยวถ้าคิดออกแล้วเดี๋ยวค่อยใส่เข้ามาแล้วกัน
เออ
อาจจะไม่ต้องเริ่มต้น เทปที่ห้าเลขสวย
อืม
เอาอย่างนี้เลยเป็นธรรมเนียม <laughs> สร้างธรรมเนียมไง ทุกๆห้าเทป จุ้ยจะเล่า
จะทำไม
เรื่องตลกในวงสุรา
เออ
หรือว่าเรื่องตลกในวงเล่าใช่ไหมทุกๆห้าเทปเทปที่หนึ่งเทปที่ห้าเทปที่สิบเทปที่สิบห้าอะไรประมาณนี้
อืม
เทปที่หนึ่งเราเล่ากันไปแล้วจำได้จำจำได้ใช่ไหม
อืม จำได้ไม่ค่อยตลกเท่าไหร่
อ่า เอ้า <laughs> บอกแล้วมันเป็นเรื่องตลกในวงสุรา เล่าให้ฟังเลยเทปที่แล้วมีอะไร จำได้ไหมลองใจลองใจอะไรนะ
<laughs> ลองได้แหละ
ลองใจอะไรนะแม่ยายลองใจลูกเขยใช่ไหมเทปที่แล้ว
เออ
อันนี้เรื่องประมาณเดียวกันเรื่องคล้ายๆกัน ก็ไม่คล้ายหรอกแต่เป็นสามคน
อืม อืม
ผู้ชายสามคนนะตาย
อืม
ตกนรก
อืม
คนแรก ประพฤติดีทุกอย่าง ไม่ประพฤติผิดทางเพศรักเมียรักลูกทำตัวดีหมด
อืม อืม
ตกนรกไปปุ๊บยมบาลอ่านประวัติ
อ่า
ให้เบนซ์ไปขับเลยในนรกเลย
เบนซ์เหรอ
สบายสบายเลย เอาไปขับชิวๆเลย
แล้วมันจะลงนรกทำไม
คนที่สอง มีแวบไปเที่ยวอ่างบ้าง
อืม
มีอะไรบ้างแต่ก็รักลูกรักเมีย ไม่ได้ผิดอะไรก็ยมบาลก็อ่านปุ๊บ
อืม
ก็ควรจะให้เอาโตโยต้าไปแล้วกัน
อืมอืม
ระดับหนึ่ง คนที่สามโอ้โหคนนี้ไม่ค่อยดี
ทำไม
ทะเลาะกับเมียประจำ
อืม
ตบตีลูก
เหรอ
ชอบแวบออกไปข้างนอก
อืม
คนนี้เลยได้รถตุกๆไป
อืม
อืม เสร็จปุ๊บ สามคนนี้บังเอิญมาเจอกัน
อืม
สามคนนี้บังเอิญมาเจอกันในนรก
เออ
ไอ้สองคนที่สองคนที่สามอ่ะคนที่สองที่ได้โตโยต้า กับคนที่สามอ่ะที่ได้ตุกตุกอ่ะ
อืม
ก็เห็นคนที่หนึ่งที่ได้ที่ได้เบนซ์อ่ะ สีหน้าไม่ดีเลยสีหน้าแย่มากเป็นทุกข์มาก
ทำไม
ทั้งนั้นที่ควรจะมีความสุขใช่ไหมได้เบนซ์ไปขับ
อืมทำไม
ใช่ไหม ก็เลยเดินเข้าไปทักเลยคนที่สองคนที่สามเดินเข้าไปทักบอกเฮ้ยเป็นไรได้เบนซ์ยังไม่พอใจอีกเหรอ
อืม
คน <coughs> ที่หนึ่งก็ตอบว่า ก็กูอะ เมื่อกี้กูเห็นเมียกูอะขับจักรยาน <laughs> เข้าใจไหมเข้าใจไหม
นี่มันแย่กว่าตุกตุก
แย่แย่กว่าคนที่สาม คือแสดงว่าคือแสดงว่าคือแสดงว่าต้องไป ต้องไปทำอะไรที่แบบเถื่อนมาก ใช่ใช่ใช่
อืม
ขำนะมึงนี่ขำนะ
ก็ขำอยู่
ขำอยู่นะขำอยู่ขำอยู่ เออ เพื่อนชื่อคนหนึ่ง
ทำไม
หลานหลานเพื่อนชื่อไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเหมือนกับลูกพี่ลูกน้องอะไรเงี้ยที่แบบเนี้ย
อืม
<coughs> มันมาปรึกษาช่วย โมกุย
อืม
จู่ๆมาแบบลนลานเลยนะวิ่งมาลนลานเฮ้ยช่วยช่วยชิบหายแล้วลูกพี่ลูกน้องกูอะ
ทำไม
แม่งชอบกินอาหารพื้นบ้าน ช่วยถามว่าแล้วก็ดีอะนี่ชอบกินอาหารพื้นบ้านมีเป็นไรอะ
อืม
นึกออกไหม
เออ
บอกว่าดีตรงไหนวะ พื้นบ้านเลย <laughs> มันเอาจานข้าวมาเทลงพื้นบ้านเลย
นี่เอามาจากเพจไหนหรือว่าคุณคุณ
ฮะอะไรนะ ไม่เนี่ย
ก็เพจจุ้ยไง
อ๋อเออเพจเพจเพจไม่โฆษณาอย่าอย่าโฆษณาเพจเลย
อืม
อืม <coughs> อ่ะเรื่องต่อไปเลยเราจะรีมิกซ์เลยนะยาวๆ เอ่อมีอันนี้มีคุณหมอคนหนึ่ง ไปกินเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนๆเพื่อนๆก็สนุกสนานกันเฮฮากินลงกินเหล้ากันไป
อืม
แต่คุณหมอคนนี้น่าเครียดน่าเครียดมากๆเลย
ทำไม
แล้วจู่ๆเพื่อนๆก็เอะใจก็เลยหันไปถามบอกว่าเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะ ทำไมน่าเครียดจัง
เออ
หมอก็ตอบว่า กูมีอะไรคนไข้วะ
อืม
เพื่อนบอกเฮ้ยแต่แบบ ไม่เป็นไรมั้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้ามันพลาดไปแล้วหรืออะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ ก็โอเคมั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมึงรักเขาหรือเปล่าล่ะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
หมอก็ตอบกลับว่าเฮ้ยก็รักนะอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบเผลอเผลอมีอะไรกัน
อืม
เพื่อนบอกเออก็โอเคดิเฮ้ยถ้ารักกันก็วันหลังก็ชวนมา
อืมอืม
ไอ้หมอคนนั้นตอบกลับเงียบๆแต่กูเป็นสัตวแพทย์นะ <laughs> มีมีมีอะไรกับคนไข้
บ้าแล้วอะ
มีอะไรกับคนไข้ โอ้ยโหดเปล่าวะ โอ้ยยังโหดอ่ะ <coughs> รีมิกซ์เลยนะ
อืม
รัวๆเลยนะเล่ากันรัวๆเรื่องต่อไป
แล้วมีอะไรอีก จะขำอีกเหรอ
ฮะอะไรนะ
จะขำเหรอ
จะขำคือ
มันจะขำเหรอ
คือยังไง จะขำคือยังไงก็ตอนนี้ขำอยู่
ก็มันไม่ค่อยขำอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาอีกเรื่องนึงกันอีกเรื่องนึง
อืม
ผู้ชายคนหนึ่ง โหนี่รีมิกมากอ่ะไม่มีเบรกเลยผู้ชายคนหนึ่ง
อืม ทำไม
เดินเข้าไปในร้านร้านขายพวกเสื้อผ้ารองเท้าพวกอะไรพวกนี้
อืม
ก็เดินเข้าไปถามพนักงานผู้หญิงอยากจะซื้อรองเท้าเซอร์ไพรส์แฟน
อืม
ก็เดินเข้าถามพนักงานผู้หญิงบอกว่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจครับว่าแฟนผมอะ ไซส์ไซส์รองเท้าอะไซส์อะไร
อืม
พนักงานผู้หญิงก็ไม่รู้จะทำยังไงพนักงานผู้หญิงก็เลยถอดถอดรองเท้าตัวเองออกมา แล้วก็ลองให้ผู้ชายอะจับจับเท้าตัวเองดูว่าเนี่ย
อืม
แฟนคุณผู้ชายไซส์ประมาณนี้หรือเปล่า
อืม
ผู้ชายก็จับปุ๊บเฮ้ยผมว่าใช่
อืม
โอเคงั้นผมซื้อคู่นี้ขนาดเท่านี้ไซส์นี้
จับแล้วรู้แล้ว
เออก็ประมาณเนี้ย <laughs> เรื่องเรื่องในวงเล่าในวงเล่า
เราจะไปจับเท้าเขารู้ปะ ไม่รู้หรอก
ไม่รู้นะ <laughs> ใครมันจะไปนั่งลูบคลำเท้าแฟนตัวเอง จนอยู่มือขนาดนั้น <laughs> ใช่ไหม
อืม
เออเรื่องจริงกูไม่มีนะ อืมแล้วจับเสร็จปุ๊บก็รู้ ทีนี้ผู้ชายมันก็เลยบอกว่าอืมถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมขอขอซื้อของเซอร์ไพรส์ แฟนเพิ่มอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน พนักงานผู้หญิงก็ถามกลับว่าอะไรคะ
ชุดชั้นใน
ชุดชั้นใน <laughs> ไม่รู้ ชุดชั้นในชุดชั้นใน โหรีมิกทีแบบ สี่ห้าเรื่องเป็นแรปเปอร์เลยอะ
อืม อืม
คุยเรื่องอื่นกันบ้างไหม
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรดีมีอะไรคุยไหม
นี่มันก็นานแล้วนะ
กี่นาทีละโอ้แปดนาทีนะ
อืม
โอ้โหนานอยู่นานอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว เทปนี้จะเอาแบบไม่มีเครียดเลยนะใช่ไหม
ใช่แต่เขาเริ่มเครียดนะว่าไม่ค่อยตลก
เสียใจอะ เสียใจ เสียใจอะ อะไรดีอะ
อืม
เออ ถามหน่อย
ทำไม
ทำไมคนเราอะ บุกุย บุกุยด้วยเนี่ยแหละตัวดีเลย
ทำไม
ชอบตลกกับความเจ็บปวดของคนอื่น
เขาไม่เคย
ถามก่อนชอบดูคลิปเฟลอะ <laughs> ล้มสเก็ตบอร์ดบ้าง <laughs> กระโดดข้ามไม่ถึงบ้าง วิ่ง หัวขมำบ้าง เนี่ยทำไมทำไมเออทำไมเนี่ยถามบุกุยเลยอะไม่ถามคนอื่นเนี่ยใกล้ตัวเลยเนี่ยชอบดูจังเลย
ไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ตลกเพราะเขาเจ็บ <laughs> แต่ตลกเพราะท่าทางที่เขาพลาด
เออว่า เอ้าทำไมอ่ะ
เอ้าก็ท่าทางมันยองแยง
ยังไงมันยังไง
ยองแยงตลกดีอะ
เหรอ
เออไม่รู้
เนี่ยแต่ทีมทีมมุกตลกเรื่องเล่าในวงสุราไม่ ไม่ตลก
อืมไม่ค่อยตลก
ไปตลกความผิดพลาดของคนอื่นเขา
ไม่ไม่ได้ตลกไอ้อย่างขนาดนั้น
เดี๋ยวก็ชอบดูใช่ไหม
ทีจุ้ยยังขำ
เดี๋ยวก็ยอมรับครับคุณผู้ฟังครับมันก็ตลกดีเหมือนกัน <laughs> เออแล้วทำไมคนเราอ่ะ ชอบตลกคลิปแกล้งคนนะ
ไม่รู้
คือหนึ่งคืออ่ะคลิปความผิดพลาดละคนเราชอบดูใช่ไหมชอบตลกสองคลิปแกล้งคน <laughs> ทำไม แล้วทำไมในชีวิตจริงเวลาเราแกล้งใครโกรธจังเลย
ก็หน้ามันเยเก
ฮะ
มันตลกนี่
เออ คิดไหมเออคุยกันอีกนิดนึงนี่ก็ใกล้สิบนาที
ไม่แต่เดี๋ยวก่อนแล้วคนเรามันก็บ้าปะ
ใช่ไหม
ถ่ายคลิปตัวเองพลาดแล้วก็เอามาลง
เออใช่
<laughs> เนี่ยบ้ากว่า
มีอะไรบ้างนะผู้หญิงที่โลผมแล้วผมไหม
เออ
<laughs> ก็ยังเอามาลง
อืม
เออแปลกเนาะคนเราว่าแปลก
บ้า
นอกจากจะชอบดูความผิดพลาดแล้ว ก็ชอบเอาความผิดพลาดตัวเองมาแชร์
อืม
แปลกดี โหสิบนาทีแล้วอะเร็วมากเลยนะ
แล้วเมื่อกี้จะพูดอะไร
ต่ออีกนิดนึงต่ออีกนิดนึงคุยกันอีกนิดนึงว่า บุ๊กกุยรู้สึกว่าคลิปแกล้งกันของญี่ปุ่นน่ะ
อืม
เขาเตรียมไหม
ไม่รู้ว่า
ยกตัวอย่างคลิปที่ เชื่อว่าคุณผู้ฟังก็ต้องรู้
อืม
คลิปที่เป็นห้องน้ำบนภูเขาหิมะ <laughs> ที่สไลด์ออกไป เฮ้ยเป็นจุ้ยจุ้ยฟ้องเลยนะ
อื
โดนอย่างนั้นน่ะ
ม
คิดว่าเขาเขาเขาเตรียมไหม
ฮะไม่รู้เหมือนกันแต่มันน่ากลัวอยู่นะ
ใช่คิดว่าเขาเตรียมไหมอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเตรียมปะรู้สึกว่า
ไม่รู้เลยอะแต่คนญี่ปุ่นเขาอาจจะแบบ
เออ
<laughs> ไม่รู้ ขำๆหรือเปล่า
อืม ใช่แต่อันเนี้ย มันไม่เข้ากับคนไทยจริงๆนะคนไทยชอบดูแต่โดนเองไม่ได้
อืม
เห็นไหมว่ามีหลายรายการโทรทัศน์เลยตั้งแต่เราสมัยเด็กๆคลาสสิกที่สุดคือหยอกให้ยิ้ม
อืม อืม
จำได้ไหม
เหมือนจะเคยดูแค่เทปสองเทปเองมั้ง
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วก็หายไปแล้วจริงแล้วจริงๆก็รู้สึกจุ้ยก็รู้สึกว่า มีอีกอันหนึ่งนะจำไม่ได้รายการอะไร มาอยู่เทปเดียวมั้ง จำได้ว่าไปหลอกคนแบบว่าเหมือนกับใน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 แบบในถังขยะอย่างเงี้ยแล้วโผล่ขึ้นมาตรงห้างไหนสักห้างหนึ่งอะนั่นแหละได้ดูเทปเดียวหายไปเลย
อืม เราอยากดู
เออ
แต่มันไม่ถูกจริตกับคนไทยแล้วเขาว่า
เนาะแปลกไหมแต่คนไทยเขาชอบดูนะ คลิปอย่างงี้แม่งแชร์กันยิ่งกว่า อะไรดีเลยนะ
ชอบเห็นคนอื่นเจ็บปวดไง
ที่ไอเรื่องเล่า ที่รายการดีๆอย่างเช่นเรื่องเล่าให้แฟนฟังเนี่ย
อืมไม่ค่อยมาฟังอะ
ไม่ค่อยฟังกันไม่แชร์กัน
เออ เขารำคาญอะไร
<laughs> เออเนาะเออเนาะแปลกแปลกไม่ถูกจริตคนไทยแง่มเลยในการพวกเนี้ย
ชอบชอบซีเรียสคนไทยชอบซีเรียสกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนึกออกวะเขายังซีเรียสเลย
อ๋อเออ
ชอบมาแกล้งเขาก็หงุดหงิดนะ
เออใช่ไหมแต่ชอบดูไหม
เออ
ชอบ
ชอบ
เออนี่ ก่อนจะปิดรายการก็แนะนำแล้วกัน
อืม
เออรายการที่เราชอบดูกันบ่อยๆคลิปแกล้งคนเผื่อคุณผู้ฟังเอาไปดูต่อ
อืม
ชื่อรายการชื่อ Just for Laugh
อืม
หรือว่า Just for Gag J U S T
อื ม
F O R แล้วก็ G A G Gag สนุกสนุกเนาะดูดูเออใช่ดูดูบ่อยดูบ่อย
ตลกดี บางอันก็บางอันก็เฉยๆแค่แค่ยิ้มยิ้มแต่บางอันก็ฮามากอ่ะ
อืมใช่ดูบ่อยดูบ่อยก็
อืม
เนี่ยก่อนปิดรายการก็แชร์แล้วกัน เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดรายการดิตายแล้ว
อืม ยังคิดคำไม่ออกเหรอ
ยังคิดมุกเล่นคำไม่ออกเลยอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวดิ
นาทีจุ้ย อะไร
คิดไม่ออกอ่ะ หน้าด้านเลยแล้วกันปะ
อืม
คนไทยอ่ะ
ทำไม
จะแยกคำว่าคอนกรีตอ่ะ กับคอนกรีตได้ไง
เขาพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
บ้าหรือเปล่าใครก็แยกได้ คิดไม่ออกไม่ได้เตรียมมา โอ้หน้าด้านมาก
อืม
เอาจริงเออเอาจริงคุยกันอีกนิดนึงเอาให้ครบสิบห้านาที ถ้าเขียนคำว่าคอนกรีตลงบนกระดาษเนี่ยจะอ่านคำว่าคอนกรีตไหม
อืม มันอยู่ที่บริบทด้วยเปล่าว่าเราพูดถึงอะไรแต่ว่า
เหรอ
เหมือนมันก็ภาพติดตาแต่เด็กป่ะ
อืมใช่
ก็คงไม่มีใครอ่านคอนกรีตกันเท่าไหร่หรอก
อืมใช่เออแต่มีอีกคำหนึ่งที่เป็นเล่นคำคลาสสิกที่ครูภาษาไทยต้องสอนคำว่าอะไรนะอะไรนะเดี๋ยว นึกนึกออกไหมอ่ะ
อะไร
คำว่าอะไรวะเดี๋ยว จำไม่ได้แล้ว
เอ้า
ถ้านึกออกจะมาบอกเทปหน้าแล้วกัน
อืม
วันนี้ก็ปิดรายการด้วย คอนกรีด
อืม
<laughs> ก็จบเทปห้าแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ
อืม
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ